นอนเอาแรง อ้าวคุณลุงคำหลามาทางพี่สวัสดีค่ะคุณลุงคำหลาคุณหนูขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะคุณมิลี่ คนไกลบ้านขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปก้มไปปลูกกัน แตงแค้นตะลุกวิ่นหัว อันบ่ใครงวกหน้างวกหลังบ่ใครได้ดอกพี่น้องมันเป็นอันนั้น เขาเอิ่นเป็นหินปูนในหูหลอนมันนั่น เป็นสวอยไง คุณลุงคำหลาก็สวัสดีพี่หนูเด้อ สวัสดีพี่หนู อันหูอัน หินปูนในหูข้างนี้หูข้างนี้ก็บ่ใครอั่นได้ยินปานใดดอก หูหนวก หูหนวกเป็นสาวหูหนวกแล้วพี่น้องนี่ อีกจักหน่อยก็สิเทิงหูหนวกนี่ขาลีบ <laughs> ปวดขาแห้งเลย ขาก็สิบ่เท่ากันแล้ว เอ้า ตายแล้วเอาอั่น เอาเงินไว้ไสน้อบัดนี้เนาะบัดนี้ เอาเงินออกมาไลฟ์สดเห็นแต่ซองเอาเงินไปวางไว้ไสน้อบัดนี้เนาะ เอาเงินมาไลฟ์สดเห็นแต่ซอง เดี๋ยวเอาเงินมาไลฟ์สดเห็นแต่ซอง เงินไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ เงินไปทางไหนเอ่ย อืม กินยาตัวเดี๋ยวเถอะกินยาก่อนพี่น้อง เอาเงินไปไสน้อ สิบเอ็ดเด้อขอบคุณหลายๆเด้อคุณลุงคำหลา กินยาก่อนพี่น้องเด้อกินยา กินยาแก้แพ้ ลูกเอายาพารามาให้อยู่ไสน้อนี่ เอายาพารามาให้ใส่ยาพารา ยาพารา พาราเซตามอล อืมบ่แม่น พาราเซตามอลอยู่ไสน้อ เมื่อวานคือกินอยู่ยาพาราไปไสน้อ มันกินเบิดแล้ว กินไปกินเบิดแล้วลืมติหั่น มันมันกินยาพาราเบิดแล้วบ่ ลืมแล้วพี่น้องลืมสูตรแล้ว เอายาพาราไปไสน้อบัดนี้เนาะ ลูกสะใภ้เอายาพาราให้อยู่ไปวางไว้ไสอีกแล้วเนาะลืม มื้อวานนี่คือกินอยู่ โอ้ยกินอยู่ก็ลืมหม้องเลย ป๊าดกินยาอยู่ปานใดก็ลืมหม้อง นายแรง <laughs>